นัตถิโลเกอนินทิโต ผู้ไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลก ราตรีที่เงียบสงบมีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรร่ำร้องอยู่นั้น เสียงไก่ในเล้าใต้ถุนบ้านของตามิ่ง ดังขึ้นอย่างผิดปกติ ตามิ่ง เอ็งไม่ลงไปดูหน่อยหรือว่าตัวอะไรมันมากวนไก่ ยายผัน ถามผู้เป็นผัว ไม่ละ เช้าแล้วก็ลงไปดูดีกว่า ยิ่งช่วงนี้มีข่าวลือว่าปอบออกอาละวาดอยู่ด้วย พอรุ่งสว่าง ตามิ่งลงมาตรวจดูที่เล้าไก่ที่ใต้ถุนบ้าน แม่ไก่ห้าตัวจากแปดตัว ตายเกลื่อนภายในเล้าไก่ เครื่องในของไก่หายไปจนเกลี้ยง ปอบแน่นอน มันต้องเป็นปอบแน่ๆ ไม่ผิดแน่มันควักเอาไปแต่เครื่องในมันเอาไปกิน ตามิ่งพูดขึ้น ภายในวันนั้น ข่าวเรื่องผีปอบกินไก่ที่บ้านตามิ่ง ก็รู้กันไปทั่วทั้งหมู่บ้าน บ้านไม้หลังเก่ายกใต้ถุนสูง ยายจัน นอนป่วยอยู่บนบ้าน ป่วยอยู่ได้ สองถึงสาม เดือนแล้ว โดยมีนายสมลูกชายและนางแจ่มลูกสะใภ้ เป็นคนที่คอยดูแลอยู่ แม่ มือแม่ไปเปื้อนอะไรมาอีกแล้ว สีเหมือนเลือดเลย สม รีบเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดมือให้แก่แม่ของตน แม่ลุกขึ้นมากินข้าวก่อนนะ วันนี้หนูทำน้ำพริกผักต้มกับปลาดุกย่างของโปรดของแม่มาให้กิน ยายจันลุกขึ้นมานั่งดู มองดูอาหารที่ลูกสะใภ้ยกขึ้นมาให้ ข้ากินไม่ค่อยลงน่ะ ผักต้มกับปลาย่างมันฝืดคอข้าเหลือเกิน ถ้ายังพอมีเนื้อเหลืออยู่บ้าง ทำลาบเลือดมาให้ข้ากินหน่อยได้ไหม ข้าอยากกินน่ะ แจ่มไม่รอช้า รีบไปที่ครัว ทำลาบเลือดมาให้แม่กิน เมื่อยายจันเห็นจานลาบเลือด ก็แลบลิ้นยาวเลียลิ้มฝีปากไปมา แม่ กินไปก่อนนะเดี๋ยวผมกับแจ่มจะลงไปในสวนผักสักหน่อย สมยืนรดน้ำผักอยู่ในสวน แจ่มจะเดินเข้ามาหา พี่สม แจ่มว่าแม่ดูแปลกๆไปนะ สองสามวันนี้กินแต่ลาบเลือดบ่อยมาก ทั้งๆที่แต่ก่อนไม่เคยแตะของดิบเลย อืม พี่ก็เห็นอยู่ แต่ก็อาจเป็นเพราะว่า แกอยากเปลี่ยนเมนูอาหารมั้ง แกอาจจะเบื่อผักเบื่อปลาย่างแล้วก็ได้ ไอ้สมเอ้ย ไอ้สม พอมีหัวปีบ้างไหม ลุงขอสักสองหัวสิ ตามิ่ง เพื่อนบ้านที่อยู่ห่างกันไปประมาณสี่หลัง เดินมาถามสม มีครับมี เดี๋ยวผมไปเอามาให้นะครับ สมไปสอยหัวปีมาให้ตามิ่ง แล้วแม่เองเป็นยังไงบ้างล่ะ ช่วงนี้อาการดีขึ้นมาก พอจะลุกเดินไปเข้าห้องน้ำเองได้บ้างแล้ว เออ ดีแล้ว เองกับเมียจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก หัวปีเนี่ยขอบใจนะ เดี๋ยวลุงเอาไปต้มไก่หัวปีก่อน ถ้าได้แล้ว เดี๋ยวลุงเอามาฝากให้แม่เองกินด้วย ขอบคุณครับลุงมิ่ง ว่าแล้วตามิ่งก็นำหัวปีไปต้ม ตอนนี้แกลื้อเล้าไก่ใต้ถุนบ้านออกจนหมด เพราะกลัวว่าผีปอบจะมาที่บ้านแกอีก ไก่ที่เหลือสามตัว แกก็เอามาเชือดต้มสักหนึ่งตัว อีกสองตัวก็ปล่อยมันเดินหากินรอบๆบ้านไป เวลาผ่านไปสามวัน ยายจันดูแข็งแรงขึ้นมาก ช่วงกลางวัน ยายจันมักจะนอนซมอยู่บนเตียง แต่พอเข้าหัวค่ำเท่านั้น ยายจันดูมีเรี่ยวแรง มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที พี่สม พี่สม เนื้อหมูเนื้อวัวที่ซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นเมื่อวันก่อนนะ พี่ได้เอาไปทำอะไรกินไหม ไม่ได้เอาไปทำนะ มีอะไรหรือเปล่า ก็มันหายไปตั้งครึ่งหนึ่ง นี่เพิ่งซื้อมาใหม่นะนี่ แจ่มพูดด้วยความหัวเสียเล็กน้อย เพราะก่อนหน้านี้ เนื้อวัวก็หายไปเฉยๆครึ่งกิโล หรือว่าจะมีใครแอบขึ้นมาบ้านขโมยเนื้อไปทำกินหรือเปล่า สมพูดกับแจ่ม ซึ่งก็มีความน่าจะเป็นไปได้สูงมากทีเดียว ทั้งสอง จึงคอยช่วยกันสอดส่องระวังดูแลบ้านมากขึ้น สมบอกกับยายจันว่าให้คอยฟังเสียงและดูว่ามีใครได้ย่องขึ้นมาบนบ้านบ้างไหม ในช่วงเวลากลางวันที่เขาไม่อยู่ เพราะว่าสมกับแจ่มจะต้องออกไปขายของที่ตลาด กว่าจะกลับเข้ามาบ้าน ก็บ่ายสามบ่ายสี่ แต่จะมีช่วงที่เข้ามาตอนเที่ยงสักหนึ่งครั้งเพื่อเอาข้าวมาให้แม่กิน ซึ่งจะมีก็เพียงบางวัน ที่แจ่มจะอยู่บ้านปล่อยให้สมไปขายของอยู่เพียงลำพัง ช่วงนี้ ข่าวเรื่องปอบในหมู่บ้านเริ่มจางหายไป แต่จะมีข่าวจากหมู่บ้านข้างเคียง ว่ามีไก่ในเล้าถูกกินเครื่องในไปจนหมด ไม่แปลก ที่ข่าวจะรู้กันทั่ว เพราะว่าตลาดมักจะเป็นศูนย์รวม ของเรื่องราวต่างๆมากมาย อีกทั้งยังมีหลายๆหมู่บ้านมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ กลางดึกคืนนั้น หลังจากที่สมกับแจ่มเข้านอนแล้ว ภายใต้ความมืด ภายในบ้านนั้นมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายในครัว แจ่มที่นอนอยู่ ปวดท้องตื่นขึ้นมากลางดึก หยิบไฟฉายได้ แจ่มก็ออกจากมุ้ง ค่อยๆเปิดประตูห้องให้เบาที่สุดเพราะไม่อยากให้เสียงดังจนทำให้ยายจันต้องตื่น แต่เปิดประตูมาได้เพียงนิดหน่อย ก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังมาจากในครัว แจ่มรีบถอยกลับมาปลุกสมที่นอนอยู่ พี่สม ฉันได้ยินเสียงดังในครัวน่ะ เหมือนมีใครหยิบอะไรอยู่ในครัวเลย สมลุกขึ้นมา เงียบๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งเปิดไฟนะ เดี๋ยวข้าย่องไปดูก่อน ว่าเป็นใครที่เข้ามา สมบอกกับแจ่ม สมค่อยๆย่องออกไปอย่างเงียบๆในมือถือไม้คมแฝกติดไปด้วย แต่เมื่อสม ย่องไปใกล้ถึงห้องครัว เขาเห็นประตูตู้เย็นเปิดอยู่ แสงสว่างจากตู้เย็นนั้น ส่องสว่างมากพอที่จะทำให้เห็นว่าใคร อยู่ที่หน้าตู้เย็น เมื่อสมเห็นก็ถึงกับมือไม้อ่อน ภาพที่เขาเห็นนั้น ยายจัน นั่งอยู่หน้าตู้เย็น นั่งควักตับสดออกมาจากถุงพลาสติก นั่งกินเคี้ยวอยู่อย่างนั้นจนปากเปื้อนเลือด ลิ้นที่แลบยาวมา คอยเลียเลือดที่ติดริมฝีปาก ในตาที่แดงก่ำ ใบหน้าที่ดูดุน่ากลัวราวกับไม่ใช่ยายจันแม่ของเขา สมรีบถอยกลับมาเข้าห้องนอน ล็อกกลอนทุก ล็อกกลอนทุกตัวอย่างแน่นหนา พี่สม เห็นแล้วไหมว่าใครเข้ามาในครัว เห็น เห็นเต็มตาเลยแหละ สมตอบด้วยเสียงสั่นเครือ พี่เห็นแม่นั่งกินตับวัวอยู่หน้าตู้เย็น หน้าตาดูน่ากลัวเหมือนไม่ใช่แม่เลย เช้าวันใหม่ สมกับแจ่ม เดินไปดูแม่ที่นอนอยู่ ก็เห็นว่ายายจันนอนนิ่งยังไม่ตื่น แม่ ฉันเอาสำรับข้าวมาวางไว้ให้ตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้าแม่ตื่นก็กินได้เลยนะเดี๋ยวฉันกลับมาเก็บไปล้างเอง สมบอกกับยายจัน แม่ไม่กินหรอกแม่ไม่ค่อยหิวนะ เอ็งเก็บไปเลยก็ได้ แล้วตอนเที่ยงเอ็งทำลาบเลือดให้แม่กินนะลูก แม่อยากกินน่ะ ได้จ้ะแม่ แล้วสมกับแจ่ม ก็หันมองหน้ากัน แล้วรีบเดินลงไปจากบ้านทันที พี่ว่า วันนี้จะไปปรึกษาลุงผู้ใหญ่สักหน่อย แจ่มอยู่บ้านคอยดูแลแม่นะ แล้วก็ระวังตัวเองให้ดีๆด้วย หาพระมาคล้องคอไว้ด้วยล่ะ ได้จ้ะพี่สม วันนั้น สมพูดคุยกับผู้ใหญ่ เล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้พบเห็น ทั้งคู่ มีความคิดเห็นตรงกันว่า ยายจัน น่าจะถูกผีปอบเข้าสิง แล้วพรุ่งนี้ ผู้ใหญ่ จะไปรับหมอธรรมที่อยู่อีกอำเภอมาช่วยยายจัน สมกลับมาถึงบ้านด้วยความสบายใจ ทั้งคู่พากันเดินขึ้นบนบ้าน ไอ้สม เอ็งไปไหนมา สมสะดุ้งเฮือก เพราะเสียงที่ได้ยินนั้น เป็นเสียงหญิงชราที่ค่อนข้างดุ สมหันไปทางต้นเสียง ก็เห็นยายจันผู้เป็นแม่นั่งตัวตรงอยู่บนที่นอน ในตาที่มองมาด้วยความโกรธ ฉันไปหาลุงผู้ใหญ่มานะแม่ เห็นมีคนบอกว่าแกถามหาฉันอยู่ ว่าจะให้ไปช่วยงานน่ะ สมตอบบ่ายเบี่ยงไป แล้วไป อย่าให้รู้นะ ว่าไปคุยกันเรื่องอื่น อย่าลืมซื้อเนื้อซื้อตับมาติดตู้เย็นด้วยด้วยล่ะ เผื่อแม่อยากกินอะไรเอ็งจะได้ทำให้แม่กินได้ จ้ะแม่เดี๋ยวฉันจะซื้อมาไว้ สมกับแจ่มรีบหลบเข้าห้องนอนทันที ตกดึกคืนนั้น สมกับแจ่ม ต่างก็นอนไม่หลับ แต่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน ตอนนั้นเวลาประมาณตีสองเห็นจะได้ สมได้ยินเสียงเดินช้าๆมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของเขา เสียงประตูห้องดังกึกกึก เหมือนมีใครพยายามจะเปิดแต่ก็เปิดไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าสมล็อกกลอนทุกตัวที่มี แล้วเสียงเดิน ก็ดังไปทางห้องครัว สม เอาหูแนบกับผนังห้องฟังเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นภายในห้อง ก็ได้ยินเสียงประตูตู้เย็นเปิด เสียงถุงพลาสติกถูกหยิบออกมาวางไว้กับพื้น แล้วก็มีเสียงเคี้ยวบางอย่างดังเจ็บเจ็บเจ็บ จากเสียงที่ได้ฟัง ก็ทำให้เห็นภาพเมื่อคืนก่อน ที่เขาเห็นยายจันนั่งเคี้ยวตับอยู่ที่หน้าตู้เย็น สม กลับมาล้มตัวลงนอนที่เตียงจนกระทั่งเช้า ในเช้าวันนี้ กิจวัตรที่ทำก็เหมือนดังเดิมทุกอย่าง ช่วงสายๆหน่อย รถกระบะของลุงผู้ใหญ่ก็ขับเข้ามาจอดที่ลานหน้าบ้าน ชายวัยกลางคนอีกคนที่นั่งมาด้วย ก้าวลงมาจากรถ พร้อมกับถุงย่ามสีขาวสะพายอยู่บนบ่า นี่หมอธรรมที่ข้าพามาเพื่อจะช่วยแม่ของเอง ลุงผู้ใหญ่บอกกับสม เมื่อสมได้ยินก็ยกมือไหว้ แล้วเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้หมอธรรมฟัง เดี๋ยวข้าขึ้นบ้านไป เองจะได้เห็นชัดขึ้นกว่านั้นอีก ไป พาข้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วสมก็เดินนำทุกคนขึ้นไปบนบ้าน เองเป็นใคร มาทำอะไรบนบ้านข้า ไป ออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้ เมื่อยายจันเห็นหนุ่มผู้นี้เดินขึ้นบ้านมา ก็รีบพูดไล่ทันที แต่ทว่า เสียงนั้นกลับไม่ใช่เสียงของยายจัน อ้าว จะไล่ฉันทำไมล่ะ ฉันมาเยี่ยมดูอาการเฉยๆนะ นี่ลุงผู้ใหญ่ก็มาด้วยนะนี่ เห็นไหม ผู้ใหญ่ไหน ข้าไม่รู้จัก ไป ออกไป สม ได้ยินก็ถึงกับหน้าซีด เพราะดูไม่เหมือนกับแม่ของเขาเลย ทำไมไม่รู้จักผู้ใหญ่ล่ะ นี่ใช่ยายจันหรือเปล่านี่ หมอทำถามขึ้นมาด้วยโทนเสียงปกติ ข้าจะใช่หรือไม่ใช่ แล้วเอ็งจะทำไมกับข้าหรือไอ้หนุ่ม เมื่อได้ยินอย่างนั้น หมอธรรมก็รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้ ร่างกายของยายจัน ถูกปอบตัวนี้เข้ายึดไว้โดยสมบูรณ์แล้ว หมอธรรม ได้หยิบไม้เท้าครูออกมาจากย่าม แล้วบริกรรมคาถา พวกเองช่วยกันจับตัวยายจันเอาไว้ เมื่อได้ยินหมอธรรมพูด ผู้ใหญ่ก็สั่งให้ลูกน้องที่ติดสอยห้อยตามมาด้วยอีกสองคน เข้าไปจับตัวยายจันไว้ทันที หมอธรรม ลุกเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วใช้ไม้เท้านั้นแตะไปที่หน้าผากของยายจัน โอ้ย มึงจะทำอะไรกับกู ได้สายสิญจน์ถูกนำออกมาจากย่ามแล้วมัดมือมัดเท้าของยายจันไว้ สมกับแจ่ม ยืนอยู่ด้านหลังผู้ใหญ่ อย่าทำแม่ฉันแรงมากนะ พ่อหมอแกแก่มากแล้ว หมอธรรมหันมาทางสม ข้าต้องบอกเองไว้ก่อนนะว่าแม่ของเองที่นอนอยู่ตอนเนี้ย เหลือแต่ร่างแล้ว วิญญาณที่อยู่ในร่างนั้นน่ะเป็นผีปอบที่เข้ามาสิงร่าง กินเครื่องในของแม่เองจนหมด แล้วคราวนี้พอมันไม่มีอะไรกิน มันก็ออกมากินอย่างอื่นแทน เมื่อบอกกล่าวกับสมแล้ว ก็หันไปทางปอบนั้นทันที เองมาจากไหน แล้วมาเข้าสิงร่างของยายจันทำไม ผีปอบเงียบไม่ยอมตอบ ว่าแล้ว หมอก็บริกรรมคาถาอีกครั้ง แล้วเอาไม้เท้าแตะไล่ไปตามตัวของยายจัน ขณะที่ไม้เท้าไล่ไปตามตัวอยู่นั้น ก็เหมือนมีลูกหนูวิ่งอยู่ใต้ผิวหนังของยายจัน คอยวิ่งหนีไม้เท้าที่ลากผ่านไปผ่านมา เอ็งจะออกไม่ออก ถ้าไม่ออก ข้าก็จะจับเอ็งใส่หม้อถ่วงน้ำ ข้าไม่กลัว ดี งั้นเอ็งมาลงหม้อ ว่าแล้วหมอธรรมก็หยิบหม้อดินใบเล็กๆขึ้นมา วางไว้ตรงหน้า แล้วหยิบมีดหมอออกมาอีกเล่มพร้อมกับบริกรรมคาถา ระหว่างนั้น ปอบที่เห็นมีดหมอ ที่หมอธรรมหยิบขึ้นมา ก็รู้ได้ทันทีว่า หมอคนนี้มีวิชาที่ค่อนข้างแข็งกล้า จึงรีบพุ่งหนีออกมาจากร่างของยายจันทันที วิญญาณปอบพุ่งออกมาจากทางทวารของยายจัน เป็นลักษณะของกลุ่มควันสีดำจางๆแล้วก็หายไป หมอทำได้เห็นก็ถอนใจ เฮ้ย หนีไปอีกจนได้ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าปอบมันมาจากไหนเยอะจัง สัปดาห์ที่แล้ว ข้าก็ไปอีกหมู่บ้านเพื่อไล่ปอบ สัปดาห์นี้ข้าก็มาที่นี่อีก ยายจันที่เหลือแต่ร่าง เมื่อวิญญาณปอบออกไปแล้ว ร่างนั้นก็เริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นออกมาทันที ไอ้สม แม่เองคงตายไม่ได้สักสี่ห้าวันแล้วแหละ ถ้าเจอข้าเร็วกว่านี้อาจยังจะพอช่วยได้ทัน ข้าเสียใจด้วยนะ สม จัดงานศพให้แม่ โดยมีหมอธรรมกับผู้ใหญ่เข้ามาเป็นเจ้าภาพ ครับ วิญญาณปอบนั้น ก็ยังคงหลบหนีไปได้ คนในหมู่บ้าน ก็ยังคงต้องคอยระวังตัว เพื่อไม่ให้ถูกปอบเข้าสิงร่าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม และกดแชร์นะครับ ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่ตามต่อ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ